ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางเลนฮะ อยู่ตำบลไทรงามอยู่กันที่อู่ของเจ้าโอ๊ตนะฮะโอ๊ตเจริญการช่าง นี่ฮะเราพามาดูกันนะฮะ พามาดูรถกัน นี่ฮะตัวนี้ จัดเตรียมนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าอู่นี้เขาทำ อะไรยังไงฮะ ที่นี่ก็จะขึ้นปากขึ้นคอตู้อะไรเองนะฮะที่นี่ ดาวเขาก็ทำเองฮะลูกสางทำเองนี่วางระบบนะฮะ เนี่ย ความหนาของเหล็กของสแตนเลสอะไรต่างๆ เนี่ยฮะ วางระบบไว้แล้วฮะตอนนี้ ก็ประมาณ5 วันเสร็จครับคันนี้ครับ5 วันเสร็จ เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละจุดกันนะครับ อันนี้เครื่องเป็นเครื่องลูกค้าซื้อมาเองนะครับลูกค้าซื้อมาเอง ถ้าเป็นของอู่เขาบอกว่าจะเลือกมาให้สวยกว่านี้ครับ เนี่ยเราพามาดูกัน นี่ภายใน ด้านบนฮะตู้ ฝาท้ายนะฮะที่บานท้ายตรงนี้ ให้ดูกันนะครับ นี่ข้างใน นี่ความละเอียด นี่นะครับนี่ก็วางระบบไว้แล้วนะครับเตรียมประกอบตอนนี้ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ท่อน้ำพุ ฝาด้านบน นี่ฮะ ก็เรียกง่ายๆว่าใส่ใจทุกรายละเอียดฮะ นี่ครับ กำลังประกอบอยู่ นี่บันไดขึ้นด้านข้าง บันไดโค้งนะครับ ถาด ตู้อุ้ม มีข้างหน้านะครับข้างหน้า ยังไม่ลอก แผ่นสติกเกอร์ปิดไว้นะฮะเบาะวางเบาะเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ก็จะเป็นของเสี่ยเปรม นะฮะ นี่ครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆรายละเอียดประมาณนี้ที่อู่นี้ก็ทำอะไรกันบ้างนี่ฮะ ก็ขึ้นเองฮะ แต่งเอง นะฮะ ด้านนู้นก็กำลังทำกันอยู่เริ่มประกอบกันนะครับ เริ่มประกอบ ก็ตอนนี้คิวอีก5คันให้เสร็จก่อนภายในวันที่20 พฤศจิกายนนี้นะฮะ <laughs> ต้องทันนะครับต้องทัน เดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันนะฮะ นี่ครับโซ่รอเตรียมไว้ใส่แล้วนะครับ โซ่นะฮะ นี่ครับช่างประกอบกันอยู่ ประกอบกันอยู่ ประกอบแต่ละชิ้น นี่ครับมาจุดนี้ขึ้นเฟรม ช่วงล่าง นะช่างทำอยู่ครับ กำลังทำอยู่เฟรมขึ้นช่วงล่าง ทำเองหมดนะที่นี่ครับ ทำเองหมดทุกชิ้น ไม่ได้จัดฉากเอาหน้า นะเครื่องมือพร้อม นี่ฮะวัดระยะ เหล็กหนาไหมเดี๋ยวไปดู นี่ฮะความหนาเฟรม หนากว่านี้ก็หนักรถเปล่าๆฮะในระยะเนี้ยมันรับน้ำหนักได้มันทนแล้วครับ นี่ครับ ทำงานกันทุกชิ้น เครื่องตัด พร้อม นะครับที่นี่ โอ๊ตเจริญการช่างฮะ นี่ตู้แอร์แต่ตู้แอร์ก็จะสั่งมาครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูลำปากลำคออะไรต่างๆทำที่นี่หมดเลยครับ ขึ้นเองที่นี่หมดเลย นี่ครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยขึ้นเองที่อู่นี้หมด นะกำลังทำลูกดาวอยู่ ขออภัยนะลูกดาวอ่ะไม่ใช่ลูกดาวดิ เกลียวนะเกลียวนะครับเกลียว อาจจะดูยาวไปหน่อยนะเพราะว่าผมใช้กล้องมุมวายอยู่ตอนนี้ เนี่ยด้านหน้าโซ่คออะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ขึ้นเป็นคัน โอ้ย ฮอกสวยแบบนี้ลูกค้าบ่นตาย <laughs> นี่ลูกพี่นั่งทำอยู่อะ ทุกชิ้น นะฮะทำหมดที่นี่ฮะ เนี่ยพาเยี่ยมชม เยี่ยม ให้ดูกัน ส่วนคลิปการทำงานนะฮะลงไปหลายคลิปแล้วก็ติดตามดูกันได้ฮะของโอ๊ตเจริญการช่าง นะครับ โอ๊ตเจริญการช่างอ่ะดูได้ฮะ ช่วงนี้กระแสเข้ามาฮะเราต้องเน้นหน่อย เน้นหน่อยเน้นให้เขาหน่อยครับ เน้นให้เขาหน่อยตอนนี้ อู่เขากำลังมา นี่ครับ โอ๊ตบอกถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่ต้องให้พี่มาถ่ายหรอกครับ <laughs> โอเค จะโอ๊ตบอกว่า ช่วยโปรโมทให้หน่อยก็จัดให้ครับ โอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมโปรโมชั่นของเราฮะสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อ รถในนามของพฤกษาฟาร์ม นะฮะ บอกเจ้าโอ๊ตเดี๋ยวต้องโทรบอกผมก่อนนะ ฮะแล้วก็ที่ 0869493591 นี่แหละนะฮะแล้วก็ติดต่อเจ้าโอ๊ตก็ได้มาทำสัญญานะฮะยังไงก็ติดต่อมานะครับสอบถามรายละเอียดมีที่ค่ายที่อู่ก็มีตัวกลางกับตัวใหญ่นะสองตัว ตู้แอร์กับไม่ตู้แอร์ นะฮะจะสั่งแบบไหนก็ได้ นะฮะแต่ตัวเล็กก็จะไม่มี ยังไม่ผลิตตอนนี้ตัวเล็กอ่ะแต่ถ้าจะสั่งจริงๆอ่ะก็น่าจะทำให้นะครับ ถ้าจะสั่งก็น่าจะทำให้แต่ส่วนราคาก็ต้องมาคุยกันนะฮะ นี่ฮะเริ่มประกอบกัน ก็ตอนนี้ขึ้นอยู่1 2 3 3 3 คัน คันนี้เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว คันโน้นเหลือปากคออีกคันหนึ่งขึ้นปากคอตั้งรอไว้ คันหนึ่งขึ้นเฟรม เหลืออีก5 คันนะครับ5 คัน6 คัน7 คันอ่ะกว่าจะเสร็จ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็โปรของพฤกษาฟาร์มค่าน้ำมัน5,000 บาท นะสำหรับ ลูกค้าของพฤกษาฟาร์มนะฮะ นะเจ้าโอ๊ตเดินเพ่นพ่านอยู่ในอู่ <laughs> บางคนบอกว่าโทรหาโอ๊ตไม่รับสายนะฮะ จะรับได้ไง ก็มาพ่นสีอยู่เองแล้วนะ <laughs> พ่นสีเองแล้วครับตอนนี้ ทำทุกอย่างทุกขั้นตอนนะฮะดูแลด้วยตัวเองครับ นะจี้จุดบางทีลูกน้องบ่นรำคาญไปแล้วครับ <laughs> โอเคครับ คือจุดไหนที่ไม่ได้โอ๊ตจะไปชี้ให้หมดนะฮะ ก็ <laughs> อย่างว่าครับ <laughs> ลูกน้องทำงานเหนื่อยๆบางทีมันไม่ได้โอ๊ตก็ต้องบอกให้แก้แบบนี้ครับ มันก็ต้องมีบ้างนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเนี่ยดูวางกันวางระบบ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณที่สนับสนุนนะฮะสำหรับผู้สนับสนุน เขาบอกว่าไม่ต้องออกชื่อก็ได้ <laughs> แล้วพี่จะได้อะไรอะครับเนี่ย ขอบคุณนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กด Subscribe ติดตามไปแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปที่อู่ไหนก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับอู่เจริญการช่าง ในคลิปที่ชื่อว่า มาดูขั้นตอนการผลิตเนี่ย เราก็ลากันไปแค่นี้ก่อน แล้วก็ไปติดตามกันได้ฮะสำหรับการทำงานสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ